จับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี 22 พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช 2568 ไปตรงกับการรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พอดิบพอดีเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทุจริตจำนำข้าวนะฮะซึ่งปรากฏว่าศาลนัดนะฮะที่จะมีคำพิพากษา ครั้งสุดท้าย
โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายประชานิยมที่พรรคเพื่อไทยทำสัญญากับชาวนาไว้อย่างสวยหรูว่าจะทำให้ชีวิตรากหญ้าอยู่ดีกินดีด้วยการรับจำนำข้าวตันละ 15,000 บาท แต่ระหว่างโครงการกลับพบการทุจริตหลายร้อยคดีจนมีการคาดการณ์ว่านี่อาจเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมีชาวนาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจนเกิดคำถามว่าพวกเขาทำเพื่อคนรากหญ้าหรือเพื่อใคร เพราะเมื่อโครงการนี้เริ่มขึ้นรัฐกลับเจอปัญหาขายข้าวไม่ออกค่ะเพราะแค่ราคาขายจากต้นทุนของเราก็สูงกว่าราคาข้าวจากประเทศอื่นตั้งเยอะหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ออกมาคัดค้านเพราะเห็นแววเจ๊งแน่
ว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้ากับโครงการรับจำนำข้าวนี้ต่อไปนะครับ
ล่าสุดค่ะความเห็นของทางฝ่ายการเงินเองนะคะ ก็หวั่นเกรงค่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลขาดทุน อาจจะกลายเป็นปัญหาทางการคลัง
ถ้าขืนดำเนินโครงการนี้ต่อไป มันก็จะกระทบในอนาคตในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้าน การคลังได้
แต่รัฐยังคงใส่เกียร์เดินหน้าประกาศข่าวใหญ่ขายข้าวแบบ G2G ได้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เงินประชาชนแท้ๆแต่รู้ไม่ได้ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนายกปูคะหนูไม่เข้าใจ
เรียนว่า ยอดที่มีการขาย G2G แล้วก็คือ 8 ล้านตันยืนยันว่ามีการส่งออกจริง แต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศ เราก็เลยไม่ได้เอารายละเอียดชี้แจงเดี๋ยวจะให้มีการชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบค่ะก็จริงๆแล้วเราทราบแต่ตัวเลขเพราะว่ารายละเอียดนั้นคงต้องให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ
ตลอด 3 ปีของโครงการจำนำข้าวประชาชนไม่เคยได้รู้อะไรเคลียร์ๆเลยสักอย่างพอถามจี้มากเข้าคำตอบที่ได้รับคือแบบนี้ค่ะ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่งั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริง ๆ เลยนะ ที่หายไป2-3 วันเนี่ย แล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลย แล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้ง 4-5 คน 4-5 ท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
ทำไมนะ รัฐถึงอ้ำอึ้งนัก สืบกลับไปก็เจอพิรุธอยู่หลายจุด พิรุธจุดที่1โป๊แตกตอนเจอหลักฐานแคชเชียร์เช็คค่าข้าวค่ะ เช็คค่าข้าว จ่ายเข้ากรมการค้าต่างประเทศ2ใบ มูลค่ากว่า700ล้านบาท ซึ่งปกติการค้ากับรัฐต่างประเทศ เช็คก็ควรมาจากธนาคารต่างประเทศ แต่เช็คอันนี้กลับมาจากแบงก์ของไทย แถมคนเซ็นเช็คยังเป็นคนไทย ชื่อนายสมคิด พิรุธจุดที่2นายสมคิดเป็นผู้แทนของบริษัทจีนชื่อ GSSG และไหหนาน ที่รัฐอ้างว่าขายข้าวแบบ G2G ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้แทนฝ่ายจีนอีก2คนคือ นายรัฐนิตและนายฤทธิ์โดยมีเสี่ยโจทำหน้าที่เอาข้าวออกจากโกดัง แต่พอปปช.สืบกลับไปก็ถึงกับอ้าปากค้างค่ะ เพราะ2บริษัทจีนนี้ไม่ได้ถูกมอบหมายจากรัฐจีนให้มาทำสัญญา G2G กับไทย ไงรัฐบาลถึงไม่รู้ แล้วยังให้สิทธิ์ G2G กับพวกเขาอีกล่ะคะ พิรุธจุดที่3แล้วเขาเอาข้าวออกไปไหนถ้าไม่ได้ไปจีน เราก็สืบต่ออีกสิคะ แล้วก็พบว่าข้าวที่ถูกนำออกมาจากสต็อกของรัฐในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะไม่มีคู่แข่ง ไม่ได้ไปนอกอะไรหรอกค่ะ แต่ถูกแอบเอาไปขายต่อให้บริษัทเอกชนในไทย ก่อนจะเวียนเทียนกลับเข้าโครงการจำนำข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดอีกครั้ง รัฐเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน จุดที่น่าสนใจก็คือ มีบริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแบบปลิ้นปล้อนนี้เสมอชื่อ สยามอินดิก้า พิรุธจุดที่ 4 เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหาเหล่าผู้แทนจากบริษัทจีนเก๋อีกทีค่ะพอสาวลึกกลับไปที่คนพวกนี้ก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทสยามอินดิก้าด้วยกันทั้งสิ้นมาถึงจุดเนี้ยหนูขอรู้หน่อยเหอะว่าเจ้าของบริษัทสยามอินดิก้าเขาคือใครเขาก็คือเสี่ยเปียงคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรนั่นเองเคลียร์หรือยังคะว่าทำไมรัฐถึงไม่อยากแอะเรื่อง G2G มาตลอด
นำไปให้บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับกรมการค้าต่างประเทศและประเทศชาติอย่างร้ายแรง
แค่3 ปีโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนายกปูสร้างความชิบหายอะไรบ้าง ผลาญเงินชิบหายค่ะรัฐขาดทุนไม่ต่ำกว่า500,000 ล้านบาทนับเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายให้ประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคุณภาพข้าวไทยชิบหายชาวนารีบปลูกข้าวจนลืมใส่ใจคุณภาพอัดสารเคมีเกินค่ามาตรฐาน ภาพลักษณ์ข้าวไทยก็ชิบหายค่ะภาพข่าวข้าวเน่าค้างในโกดังแพร่ออกไปทั่วโลกจนภาพลักษณ์ข้าวไทยเสียเกินเยียวยาตลาดข้าวไทยชิบหายเมื่อข้าวไทยขายแพงกว่าเพื่อนเขาก็ไปซื้อที่อื่นจนยอดส่งออกลดถูกโค่นแชมป์และภาคเอกชนเจ๊งไม่เป็นท่าเลยค่ะ ชาวนาก็ชิบหายโดนเบี้ยวไม่รู้กี่รอบประท้วงไม่รู้กี่หนแต่ชาวนาก็ยังร้องขอจำนำข้าวเพราะเข้าใจว่าได้เงินง่ายเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชาวนารอการช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียว สุดท้ายโครงการที่บอกว่าทำเพื่อชาวนาคนรากหญ้าแต่ตอนจบคนตัวเล็กๆอย่างชาวนาเจ้าของโรงสีข้าราชการกลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่เกี่ยวกับจำนำข้าวมากถึง174 คดี ส่วนนักการเมืองก็ลอยตัวสิคะ กว่า500,000 ล้านที่เสียไปทำอะไรได้มั่งถ้าอยากให้ชาวนาอยู่ดีกินดีเงินก้อนเนี้ยแบ่งให้ชาวนา4 ล้านครัวเรือนเป็นเงินสดๆยังได้ครัวเรือนละตั้งแสนกว่าบาท โดยไม่ต้องพึ่งโครงการจำนำข้าวด้วยซ้ำส่วนข้าวเน่ากว่า800,000 ตันเยอะขนาดนั้นรู้ไหมคะว่าเอามาเลี้ยงคนไทย65 ล้านคนวันละ3 มื้อเราจะมีกินกันอิ่มน้ำถึง30 วันเต็มๆเลยค่ะ สูญเสียมหาศาลขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะพวกเราต้องช่วยกันจับตาดูคนรับผิดชอบคดีนี้เพราะกฎหมายใหม่ใครโกงเงินเราไปโกงไปเท่าไหร่นอกจากจะโดนคดีอาญาแล้วเขายังต้องเอาเงินที่เขาโกงไปมาชดใช้คืนให้พวกเราด้วยถ้าเราช่วยกันติดตามคดีนี้ประเทศที่รักของเราจะไม่เจ็บตัวฟรีแน่นอนค่ะ
กรณีคำสั่งเรียกค่าสินไหมทดแทน ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จากการไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวในฐานะนายก 35,000 ล้าน นะจากความเสียหายทั้งหมดในกองใหญ่แต่แบ่งให้นายกรับผิดชอบ 35,000 ล้าน สั่งให้นายกยิ่งลักษณ์ชดใช้เป็นคำสั่งทางปกครอง ก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่เห็นด้วย นะก็ได้มีการฟ้องมาที่ศาลปกครอง ศาลปกครองกลางตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ชนะ ศาลปกครองกลางตัดสินให้คุณยิ่งลักษณ์ชนะแล้วให้เพิกถอนคำสั่งอายัดทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ
อายัดทรัพย์ก็บ้านโยธินอะไรต่อมีอะไรนั่น
โยธินพัฒนา
นะ แล้วคดีก็มาถึงศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
ล่าสุด สำนักข่าวอิสราอัปเดตครับว่าวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ เวลา 13:30 น.ศาลปกครองสูงสุดนัดอ่านคำพิพากษา คดีหมายเลขดำที่ออ่างฝผพึ่ง 163-166/2564 ระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะในฐานะผู้ฟ้องไง คดีนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นการฟ้องให้เพิกถอนคำสั่ง ฉันไม่เห็นด้วยที่จะมาสั่งให้ฉันชดใช้เงินค่าเสียหายฉันเลยเป็นฝ่ายฟ้อง
ค่ะ
ศาลปกครองกลางให้คุณยิ่งลักษณ์ชนะแล้วศาลปกครองสูงสุดจะตัดสินอย่างไร รอติดตามฮะวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ 13:30 น.
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้ง 4-5 คน 4-5 ท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
โครงการมันยังไม่จบอ่ะ จะให้บอกยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วจะให้บอกว่าเราโต้ว่าขาดทุน260,000แต่เราไม่มีตัวเลขมายืนยันกับทางประชาชนเหรอคะ
ก็ ถ้าวันพรุ่งนี้มีคนออกมาบอกว่าโครงการขาดทุน500,000 ล้านทุกคนก็จะฟังอย่างนั้นหรือไม่
เขามีตัวเลขออกมาชัดเจนนะคะแต่ทำไมทางเราไม่มีตัวเลขเลย
ไม่ใช่คือการกล่าวหานี่มันง่ายนะฮะทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการมันยังไม่จบสิ้น
แต่คณะกรรมการปิดบัญชีเขาก็มีวิธีการทำงานชัดเจนเนี่ยเขาบอกวิธีการคำนวณอะไรแล้ว แล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เห็นเคยมีปัญหาค่ะพอมาถึงรัฐบาลชุดนี้ ทำไมมันมีปัญหาครับ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
คือ
อย่างเงี้ย
แล้วไอ้ข้าวที่มันเจ๊งไปหลายๆแสนล้านเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
เอาเงี้ยคุณตอบประชาชนก่อนเราเป็นประชาชนเราอยากรู้
นี่นะ คือตัวที่ท่านพูดตรงนี้คือว่าเอาไปเนี่ยคนไปกล่าวคนเดียวทางราชการเรามีระบบการตรวจสอบการควบคุมท่านประสงค์จะแจ้งข้อมูลอะไร
พูดวกวนมาบอกแล้วว่ากาญจนาคุณก็ไปสอบถามที่บริษัทกาญจนาดิ ถามแม่ในโครงการจำนำข้าวที่รัฐบาลคุณทำอ่ะ
ท่านถามมาเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ชี้แจงให้ท่านทราบเอง
เจ๊งมาหลายแสนล้านเนี่ยใครรับผิดชอบตรงนี้อยู่ในศาลเนี่ยคุณตอบก่อน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่คุณมาถามอย่างเงี้ยคุณมาเอาเรามันเกี่ยวไหมไอ้โครงการจำนำข้าวเนี่ยไก่ข้าวที่ผมซื้อมาเนี่ยคุณเลยไม่ถามบริษัทที่ซื้อ บริษัทที่ผลิตอันนี้เป็นหน่วยราชการถ้าเขาไม่ส่งมานะฮะแล้วคุณมาเนี่ยคุณยื่นคำร้องสิคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรดิฉันในฐานะประชาชนอยากจะถามเรื่องโครงการจำนำข้าวที่เจ๊งเนี่ย รอคำตัดสินอยู่เนี่ยรัฐบาลคุณจะว่ายังไงในยุคนายกปูคุณเนี่ย หญิงแกร่งเนี่ย ดาลีขี่ม้าขาวเนี่ยดิฉันเนี่ยในฐานะประชาชนก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ป้าผมมาเนี่ย
ไม่ใช่ป้า อายุคุณเนี่ยใช้คงใกล้เคียงกันจะเรียกป้าจะพี่สาวแม่คุณ
ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เรียกให้เกียรตินะครับเพราะว่าผมเป็นคนมีการ
เพราะฟังมานานแล้วประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย
ผมเป็นคนมีการศึกษาผมจบ
ภาษีของประชาชนเนี่ยเอาให้พวกรัฐบาลคุณไปผาในโครงการจำนำข้าวเนี่ยแล้วรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเข้ามาดูแลเนี่ยคุณจะมาหาทำไมไอ้ข้าวที่มันไม่อยู่อ่ะไอ้ข้าวที่พังไปหลายๆแสนล้านคุณไปหาก่อนหาคนรับผิดชอบให้ได้ก่อนเอามาตอบประชาชนอย่างพวกฉันก่อนแล้วคุณค่อยไปถามหาไอ้ข้าวที่เขาเอามาระบายทำอาหารสัตว์ดีกว่ามั้ง
คือ
นะเอาเวลาไปศึกษาข้อมูลว่าคุณจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจหรอกที่เวลาข้าวเน่าข้าวหายรัฐบาลคุณทำเนี่ยประเทศชาติเจ๊งอยู่ทุกวันเนี่ยนะระบบข้าวเนี่ยกลไกของการซื้อข้าวเนี่ย
คือท่าน ประสงค์จะถามอะไรถามมาเลยเดี๋ยวเราตอบในระบบให้นะครับ
มันปั่นป่วนเนี่ยทำไมคุณไม่ไปจัดการ
คือผมอยากจะเจออยากจะพบกับเนี่ยนะครับคณะทำงานสักท่าน
ท่านจะถาม พอดีติดภารกิจมีภารกิจ
คือไม่อยู่สักท่านเลยเหรอครับเนี่ย
ลงไว้เลย รับ
แค่ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดมีไหม
ไอ้ตรงเนี้ยมันปัญหาจิ๊บจ้อยไอ้ปัญหาโครงการ
ท่านพาณิชย์จังหวัด
ตรงนั้น
ใหญ่ๆที่มันเจ๊งอยู่ในรัฐบาลคุณเนี่ยคุณไปหาคนรับผิดชอบก่อน
เขาท่อภารกิจรับกันอยู่ เรารับอยู่ในรายงานในระบบมันมีอยู่นะครับ
คือจะได้แบบ
ในกรณีของ เรื่องของจำนำข้าวปรากฏว่าวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลปกครองสูงสุดได้นัดอ่านคำพิพากษา ในคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ยื่นฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้รับผิดชอบชดใช้นะครับค่าสินไหมทดแทนกรณีโครงการจำนำข้าว โดยศาลปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษาในวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 13:30 น.
วันดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดที่จะอ่านนั้นก็เป็นวันที่ตรงกับวันรัฐประหารปี 2557 พอดีนะครับครบรอบ 11 ปีพอดิบพอดี นะครับซึ่งที่ผ่านมาในคดีจำนำข้าว นะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับได้มีคำพิพากษานะครับจำคุกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยให้จำคุกเป็นเวลา 5 ปีนะครับกึ่งหนึ่ง จากโทษจำคุก 10 ปีนะครับจากนั้นยิ่งลักษณ์ก็หลบหนีออกจากประเทศไทยทิ้งให้บุญทรงเตลิยาภิรมย์ติดคุกแทนรวมกันถึง 45 ปี ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยคือศาลปกครองกลาง นะครับได้ยกคำร้องในกรณีดังกล่าวคือยิ่งลักษณ์ชนะแต่ศาลยังคงอายัดทรัพย์ในกรณีจำนำข้าวไว้ ตั้งแต่ปี 2564 กรณีจำนำข้าวมีความเสียหายกว่า 490,000 ล้านบาท นะครับจากการบริหารของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีนี้ เป็นคดี แรกนะครับที่มีการเรียกร้องค่าเสียหายนะจำนวน 36,000 ล้านบาท นะครับถ้าในคดีนี้นะครับ ศาล ปกครองสูงสุด นะครับยืน ตามศาลปกครองกลางก็หมายความว่ายกฟ้องยิ่งลักษณ์ก็ไม่ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนใดๆทั้งสิ้น แต่ ถ้า มีการ ยืนยันนะครับ ยกคำร้องของยิ่งลักษณ์ นะครับที่ยื่นอุทธรณ์ในกรณีดังกล่าว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต้องจ่ายเงินตามคำร้องของกระทรวงการคลัง จำนวน 3.6 หมื่นล้านบาท นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้ทำการอายัดทรัพย์ไว้ทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็มีโอกาส ถ้าสมมติผิดนะฮะก็ตกเป็นของแผ่นดิน นะครับถ้าไม่เพียงพอ ก็เหมือนสมัครสุนทรเวชฮะ ครอบครัวทั้งหมด5ชั่วโคตรจะต้องรับผิดชอบ นะครับ ในเรื่องทางแพ่ง ไม่ได้รับผิดชอบอาญารับผิดชอบทางแพ่งก็จะต้องจ่ายสินไหมทดแทน นะครับรวมถึง คณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนำข้าวด้วย นะครับแต่เรื่องนี้ถ้าผิดสมมุติว่าผิดศาลตัดสินว่าผิดก็ไม่จบแค่นี้เหมือนกัน นะครับ คดีจำนำข้าวเนี่ยมีความเสียหายถึง 490,000 ล้านบาท กระทรวงการคลังต้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติม นะฮะจากความเสียหายที่เกิดขึ้นอีก นะครับทราบว่าคดีที่คงค้างที่ปปช.มีกว่า200คดี นั่นหมายความว่าจะมีคดีอื่นตามมาอิลุปตุบตับตามมาสนั่นหวั่นไหว คนที่รับผิดชอบนะครับก็จะไป5ชั่วโคตร รับผิดชอบทางแพ่งที่ผ่านมาการตัดสินลักษณะดังกล่าว เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคสมัครสุนทรเวช ในกรณีการทุจริต รถดับเพลิงจำได้ไหมครับในยุคของสมัครสุนทรเวชเรื่องนี้นะครับจับตามองให้ดีฮะว่าศาลปกครองสูงสุดจะพิพากษาอย่างไร นะครับถ้าพิพากษาว่าถูกก็รอดไปถ้าพิพากษาว่าผิดนะก็ต้องรับผิดชอบทางแพ่งเพิ่มเติมแต่ทางอาญานั้นศาลจำคุกยิ่งลักษณ์ไปแล้วเป็นเวลา5ปีแต่หลบหนีนะครับคดีลักษณะดังกล่าวฮะเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันไม่มีอายุความจับตามองให้ดีฮะ เรื่องนี้ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี 22 พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช 2568 ไปตรงกับการรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พอดิบพอดีเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึ จะซาบซึ้งบรรพชน ที่บูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมีต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา คืนนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา